เปิดเรือนหอกันครับ เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่เป็นแฟนของคู่รักดังหมากปริญและคิมเบอร์ลี่เนี่ยรอคอยมานานอย่างแน่นอนสำหรับคลิปเปิดเรือนหอของทั้งคู่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแฟนๆหลายคนเนี่ยอาจได้เห็นภาพบางส่วนใน IG ส่วนตัวของหมากคิม แต่ในครั้งนี้นะครับเรียกว่าพิเศษกว่าที่เคย หมากทำคลิปเปิดเรือนหอทั้งหลังให้ชมแบบเต็มๆครั้งแรก โดยคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่หมากปริญเนี่ยอัพลงใน YouTube Channel Landmark ซึ่งชื่อคลิปว่าเปิดเรือนหอครั้งแรกหมากคิมบุ๊กหมาก ซึ่งหนุ่มหมากนะครับจะพาแฟนๆเข้าไปชมบ้านหรูของหมากคิมตั้งแต่บริเวณสวนโรงรถ ห้องโถง ห้องรับแขก โซนฟิตเนส รวมไปถึงสระว่ายน้ำเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ หมากปริญเนี่ยยังพาไปดูห้องแต่งหน้าห้องรองเท้า ห้อง walk-in closet ห้องพระไปจนถึงห้องนอนเลย และห้องที่ตั้งใจไว้ว่าจะทำเป็นห้องนอนลูก แต่ถามว่าจะมีลูกเพิ่มไหมเนี่ย หมากบอกว่าดูก่อนแต่ก็สร้างเผื่อไว้